นักข่าวบ้านนอก สอกสอนไปตามพงหญ้า ไป ตามพื้นนา พื้นไรของเกษตรกร เป็นไส้เดือนไส้ดินไส้ดอนตลอนตลอนรวนข่าวเอามาฝาก
ครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับมาดูวิธีการปรุงดินที่นี่เกษตรกรเขาปรุงดินเพาะชำต้นไม้ขายรายได้มากเลยทีเดียว อ่ะอย่างกระถางใบเนี้ยพอจากเศษไม้เศษอะไรนะกลายเป็นมูลค่าเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ถ้าถ้าหากว่าถ้าเป็นอย่างนี้เรายังมองคุณค่ามันไม่ได้ แต่ถ้าเราใส่ต้นไม้เป็นหนึ่งต้น อย่างเช่นที่นี่เป็นการเสียบยอดมะนาวบนตอมะขวิดเนี่ย เราปลูกเขาลงไปกระถางแค่นี้สูงประมาณห้าสิบเซนเนี่ยก็หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทละ
อืมกลายเป็นเงินทันที
นะครับกลายเป็นเงินทันที แต่ถ้าถ้าเป็นต้นเขาเรียกต้นมะเดื่อหรือฟิกอะ มะเดื่อฝรั่งนะฮะ ก็จะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยบาทในกระถางนี้แล้วแต่สายพันธุ์ทันทีเลย แล้วก็เขาเจริญงอกงามมากเลย แล้วก็ ถ้าเป็น พวก กิ่งตอน ถ้าเป็นมะนาวกิ่งตอนนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบบาท นะครับหกสิบบาทถึงแปดสิบบาท แต่ถ้าเราใส่ถุงเป็นไม้ถุงเนี่ยจะอยู่ที่สี่สิบบาท
สัดส่วนการปรุงดินนะครับมีมีอะไรบ้าง
วัตถุดิบที่ในการปรุงดินฮะก็จะมีแกลบดิบ แกลบดิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แกลบดำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีลำละเอียด ยี่สิบเอ่อลำละเอียดนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ มูลสัตว์ ยี่สิบ ใบไม้แห้ง ยี่สิบ แล้วก็ มะพร้าวสับเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ มะพร้าวสับ
วัตถุดิบเหล่านี้ครับ มาจากไหน
เอาจากใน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 พื้นที่ที่เรามีเป็นส่วนใหญ่ เช่นใบไม้แห้ง หรือผักตบชวาในคูคลองที่มันรกอยู่นะครับ เราก็เอาขึ้นมา แทนที่มันจะ รกอยู่ในคูคลอง เราก็เอามาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ ใบไม้แห้งที่เรามีอยู่ เช่นต้นไม้เราปลูกอยู่มันมีใบไม้ร่วงลงมา ถ้าเรากวาดแล้วเราไปทิ้งใน ขยะก็เป็นภาระกับท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเราเอาตรงนี้มาต่อยอดให้มันเกิดประโยชน์นะครับ
ลูกค้าหลักๆที่มาสั่งส่วนใหญ่มาจากไหนครับที่มาสั่งของเราเนี่ย
ก็จะเป็น ก็จะเป็นร้านเป็นลูกค้าที่เขาปลูกต้นไม้ อย่างเช่นพืชผักสวนครัว หรือว่า ไม้ประดับ เขาก็จะมาซื้อมาเอาตรงนี้ไปใช้ เพราะว่าเราการันตีหรือว่าเรารับรอง เพราะว่าเรามีประสบการณ์เพราะเราปลูกต้นไม้เองด้วย ก็คือ ซื้อไปแล้วเขาต้องไม่ตาย ต้นไม้เขาต้องไม่ตาย เพราะเราเคยเจอปัญหานี้ไปเราก็คิดถึงใจเขาใจเราเอาตังเขาแล้ว ก็ต้องเขาก็ต้องได้ได้สินค้าที่คุ้มค่าไปด้วย
ลงไปเท่านั้นเองก็ไม่มีผลกับต้นไม้ ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องฆ่าแมลง
ดินที่ปรุงเสร็จแล้วมีการเสียบกิ่งแบบนี้ราคา หนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวครับ
นักข่าวบ้านนอก สอกสอนไปตามพงหญ้า ไป ตามพื้นนา พื้นไรของเกษตรกรเป็นไส้เดือนไส้ดินไส้ดอนตะลอนตะ